ยามเดือนสามเพ็งมา
เดือนสามเพ็ง
เออเพิ่นสิมาลงข่วงสุปีเพิ่นมาเลี้ยงของเพิ่นมาลงข่วงเพิ่นลูกน้องปุ่นอยู่บ้านเผาบ้านกุดเท่าบ้านสมกบ
งานลง
บ้านไหนขนมาเบิด
เพิ่นมาแต่เพิ่นมาจังไหนเพิ่นมาลงข่วงเพิ่นเพิ่นนั่งรถหยังมา
เอ้ย เอาเขา สารใส่เกียนมา
เนี่ย
อันเกียนละสองถุงสามป่าย่างมาป่ามาเห็ดกินอยู่เนี่ยไม่เห็ดเพาะแปะนี่
อ๋อ เนี่ย
อันบ้านตะเคียบบ้านนู้นอันมาเบิดได้ไหน
อืม
มาเนี่ยมาลงข่วงเพิ่นเดิน เพิ่นว่าเพิ่นเดินว่าลงข่วงเพิ่นมาเลี้ยงผี ผีอัน
ผีฟ้า
ผีฝ่าเพิ่น
ผีฟ้าผีแถน
แล้วก็ฟ้อนอยู่เบิดมือได้นะ อือ
เพิ่นอยากเพิ่นลงจากมือเพิ่นงานลงข่วงเพิ่นลงจากมือ
โอ้ยเฮ็ดเป็นถูกเป็นบาปจังบุญกฐินนี่
อ๋อเพิ่นเฮ็ดเป็น
ก็มีคนเป่าแคน หมอแคนเพิ่นก็เอามานำกับเป่าแคน
อ๋อ
บ่มีกองบ่มีหยังดอก บ่แม่นฟ้อนสิได้ลำพร้อมเด้
เพิ่นเพิ่น
ลำก็ลำผีฟ้า
เป็นเป็นรักษาคนบ่คือจังได
เออลำก็ลำ
เอาคนมาปัวมารักษา
ลำก็ลำผีฟ้าเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
พากันลำ แม่ยิ่งเฒ่าเฒ่าจะไม่ให้นุ่มนุ่มจังโตนี่ลูกลูกเฒ่าเฒ่าลูกนุ่มนุ่ม
อืม อืม
ขนกันมาเบิดได้นะ สีข้าวสารมาโอ้ยกินเป็นเดือนเขาหนีไปแล้วเราก็กินอยู่เป็นเดือนพุ่นแล้วไม่ใช่แต่ ปลาย่างส้มปลาหม่ำปลา ปลาแห้งโอ้ย เขาใช้เขียนขนมาจากบ้านตะเกียบบ้านเบาบ้านขุดเท่า
ไอ้ แต่แต่ก่อนมันบ่มีงานบุญบ้านแฮดเนาะ
เอ้ยบ่แม่นมาหน่อยๆเนี่ยนายบ้านสมกบบ้านมูนี่มาเบิดเลย
อืม
ผู้ใดเข้า อยู่ผีฟ้าน้ำเล้าเขาของรักษาน้ำเล้าพอเดือนทำเพ่งเขาสิมาลงข่วง
อ๋อเดือนสามเพ็งงานลงข่วง
ฟอนเอแอนเบิดมือเบิดคำแห่งบ่มีกอง บ่มีอหย่างดอก มีแต่แคนล้ำก็บ่แม่นล้ำ
อืม
เล่นเล่นเลยนาย ล้ำใน อันนิทานบุญเด้
มันเป็นนิทาน
พญาพรหมทัตนาง
อืม
พิมพ์ผ้าแล้วก็ มือนี่เรื่องนี้จบ เอาเรื่องอื่นมาล้ำแต่งตัวงามผู้แล้ว
อืม จากจากจากมือเพิ่นเพิ่นลงจากมือ
ฟ้อนยางอ่อนผู้แล้วไม่ให้ก็ น้ำก็เว้นจังซี่ไม่ให้ก็แห่งตื้อได้
ไม่ใช่เป็นเด็กน้อยแม่นบ่
เป็นเด็กน้อยก็เด็กน้อยใหญ่เติบแล้ว
เด็กน้อยใหญ่เติบ
ซ้ำน้อยก็อื่นหน่อยนึง ไปเฝ้าจะเพิ่นไปฟังเพิ่นฟ้อน
อ๋อ แล้วแล้วบัดนี้เพิ่นเฮ็ดทุกปีบ่คือจั่งใดเพิ่นเฮ็ดทุกปี
ไปฟังเพิ่นลำ เออไปฟังเพิ่นลงข่วงน้ำกันขึ้นก็เบิกขึ้นแล้วนะ
อืม
ฟ้อนอยู่หัน
อืม
ผู้เป่าแค้นเพิ่นก็ มาสองคนสามคนผู้หนึ่งเป่าเมียผู้หนึ่งกับเป่าทางบ่มีกองมีโทนมีหยังทองมีแค้นหลวงเดียว
แต่ อืม อ๋อ
บ้านน้อยหนกเที่ยก็โอ้ยมูโถก็เกิดบ่ทันดอก
เกิดบ่ทันบ่แม่ใหญ่
แม่ใหญ่อัน
ไอ้ไอ้ผีที่
คำดีแม่ใหญ่กลึงแม่ใหญ่ถามแม่ใหญ่ไหลเขาว่าพ่อนมาล้ำไปแล้วอยู่ของรักษาน้ำเรากังเว้นกับล้ำเบิดมือผู้เฮ็ดจริงกับเฮ็ดหนึ่งเขาเฮ็ดจริงเลี้ยงกัน
อ๋อ
ตำสมบัติหุ้งกินป่า
อืม
พวกอันพวกพวกหนัง อันล้ำบ่ไม่ล้ำก็คอยเลยไม่ใช่แค่อันเป็นพญาพรหมทัต
เออ
เป็นหัวหน้าเป็นพญาพรหมทัตคนตั้งชื่อให้กัน
อืม
แล้วก็ผู้ใดเป็นนางเอกนางพิมพาน
อืม
ก็มีนางเอกพระเอกจะเห็นนี่แหละนายมี
อ๋อเพิ่นรับเป็นเรื่องเป็นราวแต่
เออมีเสนามีเบาไฟจะเห็นได้บอกไม่รับห่างๆเด้ก็เป็นตาไปฟัง
ครับ อืม
นี่มือนี่รับเรื่องนี่จบมือหลังคันรับเรื่องอื่นฝาแดงนั่งไอ้หยังเอามารับหมดเลยนาง
อืม
นี่ท่าน
อืมแต่แต่ผีเพิ่นลำลงข่วงนี่คือการบูชาพญา
เออ
ผีฟ้าผีแถนให้มาปกปักรักษาลูกหลาน
แม่ไงแปะ แม่เรา มันไผ่บูแม่ใหญ่ก็คือบ่เห็น
เกิดบ่ทันมันว่าเรื่องราวมันประมาณเกือบสองร้อยปีพุ่นเนาะของแม่ใหญ่แปะเนาะ
แม่ใหญ่แปะ แม่ใหญ่แม่ใหญ่แปะแม่ใหญ่สิง แม่ใหญ่สิงลูกแม่ใหญ่แปะ
อืม
คนใหญ่เขียพอพวก เขายี่เถนนี่ก็ลูกเรา
อืม
มารับเหมือนแหละมูลูกลูกเป็นรุมจังโตนี่
อ๋อ
มาพ่อนมารับแหละเพราะว่าอยู่ในของรักษา พวกเขาเข้าไปพ่อนไปรับพวกเขาอยู่ในของรักษาของเรา ว่าจะเข้าไปในหันไปกราบสามเที่ยงไปกราบหันเพิ่น
อืม เออ
หิ่งเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหิ่งไว้อย่างงามผู้เดียวหัวมะขาม
อืม เออ
มุ้งไว้ลำโอ้ย ครึ่งเดือนผู้แล้วนายมารับยุกยุกอยู่นี่
อ๋อเพิ่นสิรำอยู่ประมาณครึ่งเดือน
เออผู้ใดมารุ่นเก่ามารุ่นข้าวสารป่าย่างพวกมาก่อนละเอียดกินไปกินเบิดละก็มาอีกก็คนมาอีกโอ้ยคนใจเขียนมาใจยินแล้วนายเอ้ย
อืม เพิ่นเพิ่นเพิ่น มาหลายคนบ่แม่ใหญ่มาหลายเกียนบ่เกียนมาหลายลำบ่
ฮะ
เกียนเกียนมาหลายบ่คนนั่งเกียนมาหลายลำบ่
เขียนน่ะ
หลายคันบ่เออ
คนก็ใช้เนื้อมากินนี่ล่ะ
อืม
ที่อันหาอันผู้ละ
อืม
สองคนสามคนนี่ก็ อยู่คุมเดียวกันก็สีเขาใส่เขียนป่าย่าง
อืม
ป่าเดียอีหยังเอามาคบของเฮ็ดกินแก้วพริกเกลือ
อืม
เอามาเฮ็ดกินอยู่ยันให้เฮ็ดแตะนี่แหละพวกไม่ใหญ่ก็
เออ
ไปเบิ่ง ยังเบิ่งเว้นถึงที่ก็ เจ้ากินข้าว เช้ากินข้าวเที่ยงผู้เฮ็ดกินกับมีกินข้าวเที่ยงแล้วเช้ามีแห้งแล้ว คืนอีกหมอแค้น หมอแค้นกับสองหมอสามหมอผุดเจนาย
ไอ้
เออเพิ่นจ้างหามา
แต่แต่ก่อนมันบ่มีงานบุญพระเจ้าใหญ่มันก็เลยมีงานอันนี้ไปเบิ่งแม่นบ่
สินผ้าก็บ่แม่น นุ่งที่ เออสินค่ะ สินผ้านุ่งก้อนก็บ่แม่นนุ่งจังไม่ใหญ่นั่งอยู่เด้
เด้
สินไหมเหลี่ยมหยับหยับพุ่นเด้พุ่นทั้งบ้านเขียบบ้าน
อ๋อ
เบาบ้านกุเท่าบ่นุ่งที่ลายไอ้นาย
เด้
แล้วก็นุ่งเสียก เสียก็เสียไหมเบี้ยงผ้าไหมอีกพุ่นเด้บ่แม่นนุ่งจังไม่ใหญ่นุ่งอยู่นี่เด้
อ๋อ แล้วบัดนี้เพิ่นจังไดเพิ่นจังเซาเพิ่นคือเซาเพิ่นคือเซาลำแล้ว
ฮะ เออ
เพิ่นเป็นหยังเพิ่นจังเซาลำ
เออ เศร้าลำ
เออ
เพิ่นว่าจังที่พระรัช พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ไหลดอกป่วยแม่ใหญ่ก็ลืม
เออ เออ
เอาผีฝ่านี่ไปรำสอง
เออ
ไปดูผีฝ่าแล้วก็ให้รำปัวนะ
เออ
ว่าพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ไหล แม่ใหญ่ก็ลืม พวกเอ็นแม่เว้าให้ฟังอยู่
บ่แม่นรัชกาลที่หกพุ่นบ่
บัดนี้เอาไปรำปัวพระเจ้าแผ่นดิน
อ๋อ
พระเจ้าแผ่นดินนั่นบ่เท่า
เจ้เพิ่นไปลำฮอดในวังพุ่นน่ะ
พระเจ้าแผ่นดิน เออพระเจ้าแผ่นดินองค์นั้นตาย
เออ
คนเลยคิดประกาศว่าให้มีผีฝ่า มีอยู่คนยังบ่ได้ให้พรให้รำมีแม้แต่คนยองแยงมาท่านบ่อยู่ดีมีแหงลูกน้องไม่ให้แปลกก็มาหาไม่ให้แปลก
อ๋อ อืม เออ
แล้วก็ผูกแขนให้บ่ได้รำบ่ได้ร้องคือเก่า
อืม
ลูกน้องจังสาขาไหนออกไป
อ๋อเพิ่นมีสาขาหลายสาขาเตีย
ออกจากนี้ เออหมูน้อยๆจังโตบ่อยู่ดีมีแห้งพ่อแม่มาเบิ่งกับหมอเบิ่งได้ฮอดหมอพุ่นเด้
อืม เออ
คันรักษาบ่หายดอก
ดูหมอได้รักษาพร้อม
ต้องให้เทิงเทิงเพิ่นผูกแขนให้
อ๋อ
ผีฟ้าเพิ่นเดินเทิงเทิงเพิ่นเดิน
เออทั้งเทิง
เพิ่นมาผูกแขนให้ก็เท่าได้ล่ะ
อืม อ๋อ
ก็คือแม่นความเพิ่นวันนี้ก็สิได้รับจังซั่นล่ะพวกไม่ให้ตู้เอาให้ไม่ให้ฟัง
อืม
พวกไม่ให้จับไม่ให้ตู้เพิ่นเกิดก่อน
เออ เออ
เพิ่นฮู้ประวัติมา
เออ
เพิ่นว่าคัน บ่พอดบ่ลำพากันบ่พอดบ่ลำผู้ใดเจ็บเด็กป่วยก็มาหาแม่ใหญ่แก่
แล้วเพิ่นสืบเชื้อสายมาจากทางใดเพิ่นเพิ่น
เออให้เราผูกแขนให้
เพิ่นได้ผีฟ้ามาจากทางใด
เฮ้อ
เพิ่นมาจากทางใดมีไอ้แปะเป็นคนใส แล้วเป็นคนทางใดมีไอ้แปะ
แม่ใหญ่แก่น่ะ
เออ
มันก็เป็นคนมาแต่ศรีสะเกษแล้วเป็นช่วยช่วยไหน
อ๋อเป็นซวย
เอาไป
ไม่ใช่แป้งน่ะกูบอกไทยเตี่ย
เออ เราซื้อไม่เห็ดแปะ
อ๋อเราบอกไทย
หัวหน้าหมู่เราเป็นพวกไม่ให้เป็นเด็กน้อย
อืม
แต่เขาโรงเรียนอยู่ แม่แม่ให้นุนมึงแม่ให้คุณเฒ่าบุตรเฒ่าบุจันเฒ่านังดีกุมนี่เฒ่าแม่ใหญ่ร้อง
เออ อืม
นี่ เดินบนเทียน เขาบอกสมใจเป็นเดินบ่มีอย่างดอก
เออ
ย้ำกลางเว้นพวกไม่ใหญ่ก็ไปเล่นบักลี่หันโอ้ย้ำกลางคืน
เออ เออ
แล้วก็เล่นบักลี่กับแล่นเข้ามาหาลี่น้ำมูนี่กับมิตรปามุน
อืม
มาลี่ มาลี่เล่นบักลี่กินหูกัน
เออ
บัดนี้ อันเสาพ่อใหญ่เจ๊กเซ้งพอพวกทะเลาะ แล้วขึ้นแบบ
เอาไม่ใช่ร้องนี่แล้วเป็นเจ๊กเตี่ย
นี้กับพ่อแล้วก็เป็นเจ๊กเซ้ง
เจ๊กสมเพราะเราขาวเนอะ
เฒ่าพ่อใหญ่เจ๊กเซ้ง
เพราะ
ก็ได้เฒ่ามวนเฒ่าร้อง
อืม
แล้วก็ อีหนกมันเก่งเลยลูกน้ำกันกับ
อ๋อ
ไม่อยากมาจังสี่คนผู้ตัว
อ๋อ
แล้วก็มาเอาเมียอยู่
เพิ่งรู้ว่าไม่ใช่ร้องนี่แล้วเป็นลูกเจ๊ก
เรามีเมียอยู่เมียยังอยู่บ้านกูบ้านบอ
เออเออ
เมียโกงเมียเข้าเรา
อืมอืมอืม
แล้วก็ผัวพามาขายของ
เออ
ก็ขายอยู่หมอง เขายี่ค้ำอยู่ซุมือนี่ล่ะ
อ๋อ
เป็นตึกเป็นหนังด้านดีแล้วก็พวกชาวเก๊กดี
อืม
บ้านโน้น
บ้านโน้นว่าไงดี
เออมา หยิบผ้าผู้บ่าวหยิบผ้าฮึบฮึบผู้ตัว
เออ
แล้วเอามาหยิบผ้าดูนี่ของกันเป็นร้านผู้นี้นั้น
อืมอืม เตี้ย
เออ เท่าเจ๊กเซ้งอันนี้สวนของหันพวกไม่ใช่กัน มันเฮียนไอ้ผิวอยู่กะมันเห็นบางดีพวกไม่ใช่เออ
เตี้ย
ว่าท่านมีเฮียน
<laughs> เออเออเอาเอา
ก็แล้วเห็นบางดีกับให้เธอนี่ย้ำมือแรง
ได้ได้ข้อมูลแล้วได้ข้อมูลแล้ว
มึงความเห็นแก่นแล้วสิ เป็นคนเก่งคนดีแบบไหน กินข้าวแรงแล้ว
เออ
ขันเดียนแจ้งได้ไหม
อืม
ขันมีไฟฟ้าถุงมือคือเราสิมาถุงเรามาจะน้ำเดียนไง
เนี่ยแปลแล้วสมัติเรียนไง
ฟังออกมาเดียน ลงมาเล่นน้ำขวบไม่ไง
เตี้ย
ไม่ไงเล่นบางนี่อยู่เดินนี่ กินข้าวแรงแล้วเราก็ได้ตามหากนี่แล้วก็ลงหา
อืม
มานั่งเว้านิทาน
อ๋อมันจะแปลเป็นคนบอกนิทาน
นี่เออเว้านิทานให้ฟังหุ่มเหลาลงโค้งไปล้วงหมักไงอยู่เดินเดินนี่ไม่ตัดแหมหมูเดินบัน
อืม อืม
เขาบอกสมชายอยู่
เออ
มาผีเดินหนทางก็ไปเฮียนผ่อนใหญ่เอก ไม่อยากแตะแล้วก็ออกมาทหารกินข้าวแล้งแล้ว
อืม
แล้วก็ได้ตามหา แล้วก็มานั่งลงพวกไม่ใหญ่ก็จะฟังนิทาน
เออ
มากราบไหว้แล้ว
อืม
นั่นหนักละเบ้านิทานให้ฟังไม่ไหน คืนละสองนิทานสามนิทานสวดที่สวดที่อยากนอนเราก็บอกไปนอนงานเลยลูก
<laughs> เตี้ย ครับ
แล้วก็นั่งเว้าให้ฟังอยู่หัน นั่งเว้านิทานให้ฟัง